ต้นทุเรียนเนี่ยเขาไม่มีกิ่งแห้งก้านธูปแล้ว ต้องเข้าไปสังเกตที่สวนนะครับ เราต้องดูทั้งทรงพุ่มในนอก
มีหลายคนถามมาว่าลาแทมแอนเธอร์จะต้องใช้ต่อเนื่องไปจนถึงเมื่อไหร่คะ
หลายคนเลยนะครับที่ถามมาเรื่องนี้เนี่ยตัวเราเองตอบไม่ได้นะครับว่าลาแทมแอนเธอร์เนี่ยจะใช้ไปถึงเมื่อไหร่ คนที่ตอบได้ดีที่สุดก็คือต้นทุเรียนเองนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นทุเรียน ดีขึ้นมาแล้ว หรือต้นทุเรียนเขารู้สึกดีแล้วได้รู้ได้ยังไงครับ พอจะทราบไหมครับ วิธีดูง่ายๆเลยก็คือต้นทุเรียนเนี่ยเขาไม่มีกิ่งแห้งก้านธูปแล้ว วิธีสังเกตเนี่ยเราต้องเข้าไปสังเกตที่สวนนะครับ เราต้องดูทั้งทรงพุ่มในนอก โดยเฉพาะข้างในเนี่ยถ้าเขาไม่มีกิ่งแห้งก้านธูปแล้วเนี่ยอันนี้หยุดใช้ได้ หรือถ้าเขาไม่มีน้ำไหลตรงง่ามกิ่งหรือลำต้นเนี่ยอันนี้หยุดใช้ได้เลยครับ อย่างที่เคยแจ้งไว้แต่ตอนแรกๆเลยว่าเราปลูกทุเรียนเนี่ยเราไม่ได้ปลูกที่ปิดเราปลูกใน outdoor ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปลูก outdoor เนี่ยมันก็จะมี factor หลายๆ factor เข้ามา อย่างเช่นเรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่องอะไรก็แล้วแต่เข้ามาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะบอกว่าหยุดใช้ลาแทมแอนเธอร์ได้เมื่อไหร่ อันนี้ดูจากความสมบูรณ์ของต้นเลยครับ